เรื่องของยอดขายเองก็เติบโตอย่างดีเลย แล้วก็เรื่อง
อืม
feedback ในตลาดก็คือว่าpackaging เนี่ยมันดูโอเคมากเวลาวางบน shelf แล้วมันสามารถดึงดูด
ครับ
consumer เข้ามาเพื่อให้มาลองทดลองใช้ได้ยังไงบ้าง
สวัสดีครับ ผมตะชาญวิทย์จาก Ideogram Creative Design Agency นะครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อกับเจ้าของโปรเจกต์การ rebranding และ repackaging ของแบรนด์ Perfecta สินค้าอาหารสุนัขคุณภาพสูงกันนะครับสวัสดีครับคุณโหนกครับผม
สวัสดีครับพี่ตาสวัสดีครับ
อยากให้คุณโหนกแนะนำตัวนิดนึงครับ เป็นใครมาจากไหนอย่างไรบ้างครับผม
ครับผมชื่อสมชาญนะครับชื่อเล่นชื่อโหนกครับผมทำงานอยู่บริษัทเพชรโฟกัสนะครับตำแหน่งเป็น Vice President นะครับบริษัทเพชรโฟกัสก็เป็นบริษัทในเครือเบทาโก
ครับผมแบรนด์ Perfecta มีที่มาที่ไปอย่างไรก่อนที่เราจะมา rebranding และ
โอเค
repackaging ในครั้งนี้ครับ
ก็ Perfecta จริงเป็นแบรนด์ที่อยู่ในตลาดมาสักระยะแล้วนะครับแล้วก็เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงในกลุ่มราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ
ครับ super premium ป่ะ
ประมาณนั้นเลยก็แข่งกับกลุ่มที่เป็นไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศนะครับ
ประมาณนั้น ครับ
แต่ว่าแบรนด์นี้ก็อยู่ในตลาดมาสักระยะหนึ่ง
10 กว่าปีแล้วมั้ง
น่าจะประมาณเกือบ10
ใช่ไหมฮะ
ปีได้ครับ
10 ปีได้
แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเติบโตไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่
ครับผม
นะครับด้วยคอนเซปต์ที่อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แล้วก็ด้วยเรื่องสูตรด้วยก็เรื่องของความน่ากินความอร่อยเนี่ยซึ่งสำคัญมากนะครับ
ครับ ครับผม อันดับแรกสุดเนี่ยมันก็เลยต้องมาปรับสูตรกันก่อน แล้วถึงจะมา
ครับ
rebranding กันอีกทีหนึ่ง
เริ่มตั้งแต่ว่าเรามาหาก่อนว่าเอ๊ะ Perfecta ที่จะอยู่ใน segment Super Premium เนี่ย จุดขายมันคืออะไรที่จะแตกต่างคนอื่นเราก็มีการทำ
ครับ
research แหละเพื่อเช็คจริงว่า pain point หรือ insight ต่างๆนะครับเขามีความต้องการอะไรพอเราได้คอนเซปต์จากการถามเนี่ยก็ทำให้เรา develop concept ออกมาแล้วก็เอาไปทำเรื่องสูตรต่างๆนะครับ
ครับสูตรข้าวกล้องหรือสูตรธัญพืชต่างๆที่ได้มาเนี่ยก็มาจากการทำ research
ใช่ครับยกตัวอย่างเลยอาหารของเราเนี่ย ingredient หลักก็คือว่าเป็นเนื้อสดหรือว่าไก่สด consumer รู้สึกเฮ้ยโอ้โหถ้ามาทำอย่างเงี้ยมันมีส่วนผสมนี้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยมันน่าจะอร่อยมากนะมันจะมีความสดใหม่สำหรับน้องหมาของเขาใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ้าเราจะใส่พวกธัญพืชที่มีประโยชน์เนี่ยเขาคาดหวังอะไรถ้าเป็นข้าวต้องเป็นข้าวกล้องด้วยนะมันถึงจะแบบพรีเมียมที่สุดนะครับ
ครับ ครับ ครับจุดขายหลักๆก็มันคือเรื่องของสูตรข้าวกล้องแล้วก็สูตรการใช้เนื้อที่ดีเนื้อไก่ก็เป็นเนื้อไก่ที่ดีแล้วก็ไม่ใส่สีผสมอาหารไม่ใส่อะไรต่างๆด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับครับที่สำคัญเลยเนี่ยพวก ingredient ทุกอย่างที่เราใช้เนี่ยมัน traceable ได้มันตรวจสอบย้อนกลับไปถึงแหล่งต้นกำเนิดได้ด้วย
อ๋อครับผม ว่าผลิตที่ไหนช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคอน sumer ด้วย
ใช่ครับเรื่องของคุณภาพเรื่องของความมั่นใจว่ามันปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับผม ครับผมแล้วแต่ละสูตรเนี่ยสูตรของลูกสุนัขหรือสุนัขขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันต่างกันที่ขนาดหรือว่ามันมีส่วนผสมที่แตกต่างกันด้วยครับ
ครับ มันมีทั้ง nutrition ก็ต่างกันนะครับเพราะว่าลูกสุนัขสุนัขโตหรือพันธุ์ใหญ่พันธุ์เล็กก็มีความต้องการไม่เหมือนกัน
อืม อืม
energy ที่ต้องการก็ไม่เหมือนกันหรือกายภาพเองไหมลักษณะของปากของเขาก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเม็ดอาหารมันต้องตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ อืม นั่นแปลว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยแพคเกจิ้งเนี่ยมันจะต้องทำหน้าที่สื่อสารทั้งหมด หลังจาก rebranding ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าเรื่องยอดขายเองก็เติบโตอย่างดีเลย
ครับ
แล้วก็เรื่อง
อืม
feedback ในตลาดก็คือว่าpackaging เนี่ยมันดูโอเคมากเวลาวางบน shelf รวมทั้งเรื่องของคอนเซปต์หรือว่าเรื่องของจุดขายที่ชัดเจนมากนะครับ
ครับ
ก็คือ packaging มันทำหน้าที่ได้ดีสามารถบอกได้เลยว่า
อือฮึ
Perfecta เนี่ยเราขายอะไร
ครับ
เรามีจุดเด่นของคนอื่นยังไงนะครับ
อือฮึ
แล้วมันสามารถดึงดูด consumer เข้ามาเพื่อให้มาลองทดลองใช้ได้ยังไงบ้างที่น่าสนใจคือพอวาง packaging ตัวนี้เนี่ยมันเห็นถึงความแตกต่างชัดเจน
อือฮึครับผม
นะครับแล้วก็มันบอกเล่าเรื่องราวของตัวมันเองได้ดีเลยนะครับ
อือฮึครับ ถ้าเกิดคนสนใจจะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ก็ซื้อได้ร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงชั้นนำทั่วไปนะครับ
อือฮึ
Modern Trade นะครับแล้วก็ออนไลน์นี่ก็ Lazada Shopee นะครับ
ครับ
JD Central ครับ
อ๋อ ก็ครบเลย ก่อนจากกันนิดนึงผมอยากให้คุณโหนกให้แง่มุมคิดนิดหนึ่งว่าการออกแบบ packaging ที่ดีเนี่ยควรจะเป็นยังไงบ้างครับ
packaging ที่ดีมันต้องสามารถที่จะทำหน้าที่เหมือนเป็นพนักงานขายเลยเนาะที่สามารถที่จะบอกเลยว่าจุดขายของมันคืออะไร แบรนด์นี้มัน stand for อะไรแล้วเขาต้องการขายอะไรถูกไหมครับมันพอดูด้วย
ครับ
packaging เนี่ยสามารถตอบได้เลยนะครับแล้วก็สร้างความน่าสนใจแล้วก็ connect กับ consumer ซึ่งเขากำลังมองหาอาหารที่ตอบสำหรับน้องหมาเขาได้นะครับ
แต่ถ้าเกิดเราทำ packaging ที่ดีที่ตอบโจทย์เนี่ยดึงจุดเด่นขึ้นออกมาได้ชัดเจนเนี่ยมันสามารถช่วยคุณขายได้ณจุดขายนั้นๆเนี่ยต่อไปได้ยาวนานเลยนะเป็นปีๆเลยไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ก็แล้วแต่ถ้าสินค้าคุณน่าสนใจ packaging คุณน่าสนใจ มันก็สามารถช่วยดึงดูดได้ โดยที่คุณเหมือนมีเซลแมนอีกหลาย ๆ คนไปช่วยขายเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโหนกมากๆเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังในวันนี้นะครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยินดีครับยินดีครับพี่ขอบคุณครับยินดีครับ
สุดท้ายนะครับดีไซน์ต้องไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องสื่อถึงจุดเด่นของสินค้าได้อย่างโดดเด่น ชัดเจนและน่าสนใจ เพื่อนำไปสู่การเพิ่มยอดขายได้ในที่สุดนั่นเองครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันไอเดียดีๆกันนะครับและในคลิปหน้าผมจะมาแบ่งปันอะไรกันอีก ลองติดตามกันนะครับที่เพจดีไซน์ดีมีแต่รุ่งครับแล้วเจอกันครับ